ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับเจนนี่นะคะ ที่ช่อง JanyGoRound ค่ะ วันนี้เจนนี่นะคะพาเพื่อนๆมาที่ร้านแกงป่าศรีย่านนะคะ ร้านนี้ก็อยู่ติดกับไปรษณีย์สาขาศรีย่านนะคะ เป็นร้านเก่าแก่เลยค่ะที่ถ้าเพื่อนๆมีโอกาสมาลองทานนะคะ เพื่อนๆต้องชอบแน่นอนค่ะ วันนี้เมนูที่เราสั่งมานะคะ ก็จะมีแกงป่าลูกชิ้นปลากายนะคะ แต่ว่าแกงป่าที่นี่ก็ไม่ได้มีแค่ลูกชิ้นปลากายนะ ค่อนข้างที่จะมีแบบว่าหลากหลายเลย นี่เลยค่ะ ก็มีแกงป่าหมูไก่ลูกชิ้นปลากายนะคะ แล้วก็จะมีแกงป่าเนื้อก็มีนะ อันนี้เป็นหมวดของแกงป่านะคะ แล้วก็ข้างล่างเนี่ย อันนี้ก็คือเป็นตัว signature เหมือนกันของที่นี่นะคะ ก็จะเป็นแกงไตปลา แกงไตปลาที่นี่นะคะ ก็จะมีในส่วนที่เป็นของแกงไตปลาปลาดุกย่าง อันนี้คืออร่อยมาก อันนี้คือเจนนี่ซื้อกลับบ้านด้วยอร่อยมาก ท่านเพื่อนชอบแบบว่าสไตล์แกงไตปลานะคะ ก็มาทานร้านนี้ก็ เป็นอีกร้านหนึ่งนะคะที่แนะนำนะคะ ส่วนเมนูถัดไปนะคะ หน้าอื่นก็จะเป็นในส่วนที่เป็นของทอด ของทอดก็มี แล้วก็มีแกงเผ็ดก็มี แล้วก็ในหมวดที่เป็นของของนึ่งนะ เมนูค่อนข้างที่นี่เขาจะค่อนข้างจะหลากหลายแล้วค่ะ และที่สำคัญคือเป็นราคาที่จับต้องได้นะ เมื่อกี้เราสั่งตัวอะไรไปนะ มีแกงป่าลูกชิ้นปลากายนะคะ ไข่เจียวหมูสับนะ แล้วก็เป็นผัดวุ้นเส้น ผัดวุ้นเส้นที่เนี่ยน้องพอชอบมาก ผัดวุ้นเส้นที่นี่ก็จะมีสองแบบ ผัดวุ้นเส้นที่เขาจะใส่กุ้งกับอีกอันนึงเขาจะเป็นใส่ปลาหมึก ปลาหมึกแช่ก็จะเป็นหน้าตาเหมือนปลาหมึกกรอบๆเนี่ยแหละ เดี๋ยวเรามาดูของจริงกันนะคะ ด้านหลังนี้นะคะก็จะเป็นไอศครีม ที่นี่เขาจะมีไอศครีมที่เป็นไอศครีมกะทิแล้วก็ไอศครีมทุเรียนเนาะ หากเพื่อนๆนะคะแบบว่าไม่อยากทานแกงป่าที่นี่ก็มีส่วนอื่นด้วย ก็จะมีพวกต้มข่า แต่อยากจะบอกว่าที่แนะนำร้านนี้นะ เพราะว่ากับข้าวเข้ามาแต่ละอย่างเยอะมาก เยอะแล้วก็คุ้มค่ากับราคามากเลยนะ อย่างแบบว่าที่เป็นแกงป่านะ ร้านอื่นเดี๋ยวนี้จะไม่ได้ราคาร้อยกว่าบาทแล้วอะ โดยที่คุณภาพของของที่เขาเอามาทำให้เราอะคือคุณหนึ่งคุณภาพดี สองไซส์เป็นไซส์ใหญ่นะ ก็เลยบอกว่าที่เนี่ยค่อนข้างที่จะถูกมาก เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาของจริงกันนะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆสังเกตในส่วนที่เป็นของหน้าเมนูนะ อันนี้คือแกงคั่วหอยขม ที่เนี่ยแกงคั่วหอยขมเขาอะเด็ดมาก แล้วก็จะมีอยู่สองแบบก็คือแบบที่แบบว่าเขาต้มผักให้เลย แล้วก็อีกแบบหนึ่งนะคะ เพื่อนๆกลับไปต้มผักเอง ซึ่งถ้าแบบว่าในส่วนตัวของเรานะ เราจะแยกผัก เพราะว่ากลับไปต้มเองมันจะฟินกว่าเยอะเลย แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นตัวที่เป็นแกงป่าแล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวผัดสตอใส่กุ้ง ที่นี่นะสตอเด็ดมาก อืม เพราะว่าเขาจะคัดตัวสตอไซส์ใหญ่ แต่ว่าวันนี้เราไม่ได้สั่งนะ วันนี้เราสั่งแค่ตัวนี้ แต่เมื่อก่อนอะตอนครั้งแรกๆเลยที่เรารู้จักอะเรารู้จักเพราะตัวนี้นะ เพราะแกงคั่วหอยขมที่เนี่ยหอยเขาอะแกะออกมานะ แกะออกมาจากเปลือกหอยเลย แล้วก็คือสามารถทานได้ง่าย ค่ะ ตอนนี้นะคะกับข้าวที่เราสั่งมานะคะ มาครบแล้ว อันนี้เป็นถ้วยแรกนะคะ อันนี้จะเป็นแกงป่าลูกชิ้นปลากายนะ ใหญ่เนาะ ใหญ่มากเลยอะลูกชิ้นเขาใหญ่มาก ในนี้นะคะมีส่วนประกอบก็คือมีลูกชิ้นปลากาย แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นใบโหระพา แล้วก็จะมีหน่อไม้ จะมีถั่วฝักยาวด้วย แล้วก็จะแบบข้างล่างอ่ะน่าจะมีน่านี่ไงจริงด้วย ข้างล่างจะเป็นมะเขือนะคะ อันนี้คือแกงป่านะคะ ส่วนอันนี้น้องพอชอบมาก อันนี้จะเป็นผัดวุ้นเส้นกุ้งนะคะ และอันนี้ก็คือเราจะมาตัดความเผ็ดของแกงป่าลูกชิ้นปลากายนะคะ เดี๋ยวเราลองมาชิมลูกชิ้นปลากายดีกว่า ลูกชิ้นปลากายที่นี่นะคะ เขาจะทำเอง ลูกชิ้นเขาใหญ่มาก ใหญ่มาก เดี๋ยวลองมาชิมน้ำด้วย ที่นี่แกงป่านะคะ ก็จะมีให้เพื่อนๆเลือกเยอะมากเลย นอกจากลูกชิ้นปลากายก็จะมีเป็น อ่า เป็นหมู เป็นไก่ เป็นเนื้อก็มีนะคะ อืม อันเนี้ยรสจัด แต่ว่าไม่จัดแบบถึงขนาดแบบว่าเผ็ดจี๊ดนำนะคะ ก็คือเป็นรสจัดที่สามารถทานได้ ลูกชิ้นเขาเหนียวนะ ชอบอะ คือตัดแล้วแบบรู้สึกถึงความเหนียว ความหนึบ อืม ลูกชิ้นเขาแบบว่าเหนียวเด้ง รสชาติกำลังดีเลยค่ะ เมนูถัดไปนะคะ ก็จะเป็นไข่เจียว อ่า อันนี้จะเป็นไข่เจียวหมูสับนะคะ ที่ร้านเขาจะมีเป็นไข่เจียวหมูสับ อ่า ไข่เจียวกุ้ง แล้วก็มีไข่ยัดไส้ด้วยนะคะ เราชอบไข่เจียวที่นี่นะ เพราะว่าไข่เจียวที่นี่เขาจะฟู แล้วก็ตัดไปนี่ก็คือจะเจอแบบว่า ถ้าสมมติเพื่อนๆอ่าสั่งเป็นกุ้งนะคะ ก็จะเจอกุ้งเลย แต่วันนี้เราสั่งเป็นหมู อืม กรอบมาก ไข่เจียวที่นี่จะมีความแบบว่ากรอบ กรอบนอกนะคะ ข้างในกัดไปก็คือจะทะลักไปด้วยไส้ อร่อยอ่ะ ร้านนี้นะ เป็นร้านที่แบบว่า เก่าแก่มาก เจนนี่รู้จักตั้งแต่แบบว่าตอนเด็กๆ คือแบบว่าก็รู้จักแล้วอะตั้งแต่เด็กๆแล้วอะเมนูถัดไปนะคะ ที่เป็นเมนูที่เรามาทุกครั้งเราต้องสั่ง อันนี้คือเป็นผัดวุ้นเส้น ผัดวุ้นเส้นที่นี่นะคะ มันจะมีกลิ่นหอม มันเหมือนแบบว่าใส่ มัน มัน มันเป็นแบบว่ากึ่งๆที่เป็นเหมือนอาหารจีนนิดๆอะ เหมือนเขาจะใส่อะไรไม่รู้กลิ่นเขาจะหอมมาก ก็ผัดวุ้นเส้นนะคะ เขาก็จะมีให้เลือกอยู่สองแบบเนาะ อย่างวันนี้ที่สั่งมาก็จะเป็นผัดวุ้นเส้นกุ้ง เมนูที่เราสั่งกลับบ้านก็จะมีตัวแกงไตปลานะคะ แล้วก็เป็นปลากระพงทอดน้ำปลา ที่เนี่ยปลากระพงอ่ะ ตัวแค่สามร้อยเองถูกมาก อื สมแล้วที่แบบว่าได้มากินคือแบบว่ามาร้านนี้คือชอบมากเลยผัดวุ้นเส้น รสชาติเขาแบบว่ากลมกล่อมมากเพื่อนๆไม่ต้องแบบว่า ราดน้ำปลาแล้วนะอร่อยมาก วันนี้นะคะเจนนี่นะคะก็พาเพื่อนๆมาดู ว่าที่ร้านแกงป่าศรีย่านนะคะมีอะไรบ้างก็อย่างที่แจ้งนะคะก็คือร้านเนี้ยจะดังในเรื่องของแกงป่านะคะแล้วก็ แกงคั่วหอยขม แกงไตปลาอันเนี้ยดังมากเป็นตัวที่แบบว่าถ้าเพื่อนๆมาแล้วชอบทานสไตล์ไหนก็คือจะแนะนำเลยว่าสามเมนูเนี้ยคือแบบเป็นเมนูที่เพื่อนๆห้ามพลาดแล้วก็สามารถสั่งกลับบ้านไปทานเป็นครอบครัวใหญ่ได้เลยเพราะว่า คือที่เนี่ยเขาค่อนข้างที่จะให้เยอะอย่างเนี้ยตัวอย่างอย่างเงี้ยก็คือแกงป่าคือทานคนเดียวไม่หมดอยู่แล้วก็คือต้องทานแบบว่าประมาณสามคนสี่คนนะคะถ้วยเนี้ยค่ะ ร้านนี้นะคะก็รู้สึกว่าเปิดน่าจะปิดวัน วันอาทิตย์เนาะน่าจะปิดวันอาวันอาทิตย์นะคะแล้วก็เพื่อนๆสามารถมาทานกลางวันได้เลยนะคะก็หาได้ไม่ยากคือร้านแกงป่าศรีย่านเนี่ยอยู่ติดกับไปรษณีย์สาขาศรีย่านนะคะวันนี้นะคะเจนนี่แล้วน้องพอนะคะไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ